สวนทุเรียนบ้านช้างข้ามจังหวัดจันทบุรีนะคะ ออกผลทุเรียนแปลกประหลาดลูกเป็นสีทองเหลืองอลามทั้งลูกนะคะ ถือเป็นปีทองของทุเรียนเมืองจันทบุรี ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ภายในสวนทุเรียนบ้านกระแจะหมู่ที่ 4 ตำบลช้างข้าม อำเภอนายอาม จังหวัดจันทบุรี บนเนื้อที่กว่า 15 ไร่ ที่ได้ปลูกผลไม้ชนิดต่างๆ รวมไปถึงทุเรียน ที่ได้ปลูกไว้กว่า 300 ต้น ซึ่งต้นทุเรียนพันชนีที่มีอายุกว่า 30 ปี ได้ออกผลมาเป็นสีเหลืองทองอร่ามอย่างเห็นได้ชัดเจนแตกต่างจากต้นทุเรียนลูกอื่น ซึ่งเรื่องประหลาดเช่นนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดี โดยทุเรียนสีทองดังกล่าว เป็นทุเรียนพันชนี เริ่มมีความผิดปกติจากลูกอื่นๆ มาตั้งแต่ติดดอกในช่วงเดือนมกราคม โดยดอกของช่อนี้มีทั้งหมด 4 ดอกในตอนแรก และมีสีที่แตกต่างจากช่ออื่น ต่อมาเมื่อติดผลก็ให้ผลผลิตเป็นสีทองทั้ง 4 ลูก แต่ 2 ใน 4 ลูกของผลผลิตไม่สมบูรณ์ คงเหลือ 2 ลูกที่มีความสมบูรณ์ และมีน้ำหนักประมาณลูกละ 5 กิโลกรัม ขณะที่ช่อใบของกิ่งก็เห็นเป็นใบสีทองด้วย ซึ่งทุเรียนพันชนีต้นนี้ให้ผลผลิตพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวรวม 18 ลูก คาดว่าจะตัดได้ในช่วง 3-5 วันนี้ ซึ่งบริเวณใกล้เคียงกันกับต้นทุเรียน จะมีศาลตายายเจ้าที่เจ้าทางในสวนที่อยู่บริเวณใกล้กันกับต้นทุเรียนต้นนี้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาพื้นที่สวนผลไม้แห่งนี้ ซึ่งเจ้าของสวนเชื่อว่าอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าว ขณะที่ชาวบ้านที่มาชื่นชมทุเรียนสีทอง ได้เชื่อว่าเป็นเรื่องที่ดีของเกษตรกรชาวสวนทุเรียน ซึ่งโดยเฉพาะในปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของการปลูกทุเรียน โดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียน ตลาดมีความต้องการสูงและมีราคาที่ดี มีพ่อค้าคนกลางเข้ามาตกลงซื้อทุเรียนล่วงหน้าของชาวสวนตั้งแต่ลูกยังไม่โต
รู้สึกว่า มันเป็นของแปลกที่ ในจังหวัดจันทร์ไม่เคยมีนะ มีแต่ทุเรียนที่เขา ทำกระทองนะที่เอามาโชว์ฮะแต่ทีนี้ อันนี้ของแท้นะเป็น ความโชคดีของ ชาวสวนของจังหวัดจันทร์ที่ มีของแปลกนะเป็นปีทองของชาวสวนเลยปีนี้ ทุเรียนแพง นะเวลานี้ก็ที่ผมกำลังตัดอยู่นี่ก็ หมอนทองเข้ามาซื้อ70 บาทนะ แล้วก็พันชนีผมก็เหมาไป40 บาทนะทั้งสวนเลย พอดีมี คนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาถามผมว่า สวนลุงดำอยู่ตรงไหนนะผมก็บอกเข้ามาถามมาทำไม เขาบอกว่ามันมีทุเรียนทอง ผมก็นึกว่าทุเรียนพันธุ์สีทอง นะก็เลยไม่ได้สนใจ พอบ่ายหน่อยก็มีคนโทรมาถามว่าเนี่ยสวนที่ดำเขามีทุเรียนออกมาเป็นสีทอง นะผมก็เลยมาดู แล้วก็ มันเป็นของแปลกแล้วก็เลยโทรแจ้งไปทาง นักข่าว นะให้มาทำข่าว ครับเป็นของแปลกที่ คนทั้งประเทศยังไม่เคยเห็นของจริงเป็นอย่างนี้นะครับ มันเป็นดอกมาก่อนฮะดอกก็เป็นสีทองเลยนะที่ เจ้าของสวนเขาเล่าให้ฟังนะก็เป็นสีทองเขาก็ ไปผ่าดอก แล้วก็เอาดอกเกสร ของหมอนทองเอามาติด นะทั้งหมดมันมี4ดอก นะ ที่มันก็ติดหมดทั้ง4ลูกอะนะเขาก็ อีก2ลูกไม่ค่อยสวยแต่ออกมาเป็นสีทองหมดเลยเขาก็ตัดทิ้งไปเหลือ2ลูก นะ